กาชาเครื่องประดับฟรี 7 วันครับคลิปที่แล้วก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่ามันจะมี 7 วันแล้วก็มันจะมีของอะไรบ้างที่เราจะได้นะฮะ วันนี้นี่ก็หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีแบบ 10 step 7 วัน แล้วก็ 1 step แบบการันตี 5 ดาว 1 อันแน่นอนครับ แล้วอัน 7 วันก็ได้ 5 ดาวเหมือนกันนะ ได้ในวันที่ 7 นะฮะ แต่ถ้าเราดวงดี 1-6 เราก็มีโอกาสได้ซ้ำอีกครับ เพราะฉะนั้นก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ใน 1 step การันตี 5 ดาว ปึ๊บเข้าให้ปั๊บปั๊บปั๊บ จงมา จะเป็นอะไร เอาลูกบอลเทมาริครับ ลูกบอลเทมาริม่วงฮะ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดคร่าวๆพร้อมกันนะ บวกพลังกรวิญญาณ 50% ครับ ในคุณสมบัติแรก ส่วนคุณสมบัติที่ 2 ก็แล้วแต่เราจะสุ่มได้อะไรนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับลูกบอลเทมาริก็ใส่ในไร้สังกัดนะ ไร้สังกัด ต่อไปเป็นแบบ 7 วัน อันนี้ก็จะกด step แรกนะครับ มันก็มีโอกาสออกหรือไม่ออกก็แล้วแต่นะฮะ ปึ๊บ โอเคไม่ออกครับสำหรับใครที่เปิดแล้วได้ของดียังไงก็สามารถเอามาอวดกันได้นะครับสำหรับผมก็ได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไปก่อนนะครับ